สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะ อันนี้นาเรา นาเรามีควาย นี่ ดูไม่ชัด พามาดูนาข้างๆค่ะ อย่างเยอะ วัว เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะ ใกล้จะถึงแล้วมีวัวน้อยด้วย ว้าว อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อย่างเยอะ โอ้โห มีวัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว มีวัวเล็กสีแดง สี่ตัว ว้าว นี่ อยู่ข้างล่างสีขาวอีกตัวหนึ่ง โอ้ อย่างเยอะ นี่ มานาเรา <laughs> เริ่มไม่ดี แก๊งสีกุมาร สีแดง ตัวเล็กๆ จะ นี่ อันนั้นของเราอยู่ฝั่งโน้น สีดำๆโน่น โน่นโน่น นี่ค่ะ ว้าว ค่ะ ไอ อย่างเยอะ เดินมาเดินมา สงสัยเขาจะ ชอบเรา หรือเปล่า โอเคค่ะ พามาดูค่ะ สอง คนละฝั่ง ของวันนี้ สวัสดีค่ะ